เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการลงทำ quest Lighthouse Dungeon นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเคยสัญญาว่าจะมาทำนะครับ แต่ก็อู้ขี้เกียจแล้วก็ ก่อนอื่นเราก็มาดูนะครับว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ Wupa Lupa Scale นะครับ ยี่สิบ อัน แล้วก็ Red Call นะครับ เพียง ยี่สิบห้า อันเท่านั้นครับผม แล้วก็ Green Crystal นะครับ สาม อันนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็มี Green Powder อีก สิบ อัน แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ My Secret Stone นะครับ เพียง หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมารับ quest กับ Innkeeper นะครับผม Innkeeper ก็อยู่ทางด้านล่างล่างทางขวานะครับ ซึ่ง ถ้าจำกันได้นะครับเลเวลแรกๆเนี่ยผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการทำ quest กระเป๋านะครับ ซึ่งเราได้ทำกันไปแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของ Lighthouse นะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าไปคุยกับ Innkeeper เนี่ยเขาก็จะให้เราทำ quest นะครับ ซึ่งไปหาต้องไปหาเนื้อมา ห้า ชิ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งเนื้อเนี่ยมันก็ต้องหาจากหมูนะครับ มันก็คงหาจากไก่ไม่ได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลงไปล่าเนื้อกันเลย เดี๋ยวผมขอเก็บของในช่องก่อนนะครับผม โดยที่การสอนครั้งนี้นะครับ ผมก็จะ ใช้การวาร์ปส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะขี้เกียจเดินมากเลย เพราะว่าเมื่อคืนเมามาก เอาล่ะเราก็เดินลงมาก่อนนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องหาพื้นที่ที่มีหมูเกิดเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ฆ่ามันได้เรื่อยๆ แล้วก็ไอเทมก็จะตกเรื่อยๆนะครับผม เราก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมาสักประมาณกลางๆ map นะครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็จะเกิดจะเจอหมูนะครับ โดยที่หมูจะมีเยอะมากนะครับผม ไม่ว่าหมูสีเขียวหรือหมูสีน้ำเงินเนี่ย มันก็ drop หมดนะครับผม เราก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันต้องการเพียงเนื้อเพียงห้าชิ้นนะครับ อะไรที่ไม่ใช่ไอเทมเนื้อเนี่ยผมก็จะเก็บแล้วก็โยนทิ้งนะครับ ยกเว้นอาวุธเอาไปขายได้ แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่การหาเนื้อเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาสักพักนะครับ เนี่ยตกมาหนึ่งอันแล้วนะครับผมแล้วก็เก็บ เก็บให้ครบห้าอันนะครับผมแล้วก็ส่ง Innkeeper อ่ามาเจอรองบอสแล้วครับ ซึ่งรองบอสเนี่ยผมก็ได้หนังสือ skill นะครับของ Warrior แล้วก็ทำให้ผมรวยไปชั่วขณะ แล้วก็จนลงทันที เพราะว่าซื้อ ticket member มาให้รีวิวกัน จนเลย เราก็ฆ่านะครับฆ่าจนหาเนื้อหมูให้ครบห้าอันนะครับ เอาล่ะเมื่อ หา มาห้าอันแล้วนะครับ แล้วก็ ส่ง Innkeeper นะครับผมแล้ว มันก็จะมอบใบมาให้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปหาคุรินนะครับ ซึ่งคุรินเนี่ยจะอยู่เมืองเห็ดนะครับผม โดยที่มันจะบอกไอใบ quest เนี่ยก็จะบอก map นะครับ พิกัดของ map ว่าคุรินอยู่ตรงไหน โดยที่วิธีของผมก็คือง่ายๆครับ ผมก็จะใช้ใบ warp ใช้ warp ไปนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตขายของก่อนนะครับผม ซึ่งใบใบ quest เนี่ยสำคัญมากนะครับ เมื่อเราไปถึงคุณลินนะครับ คุณลินก็จะให้เราหาบุคคลสามท่านนะครับผม ซึ่งบุคคลสามท่านเนี่ยก็จะอยู่ใน map map แรกของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะมา เอ่อ หาพื้นที่ของที่คุณลินอยู่นะครับ ซึ่งคุณลินก็จะอยู่ทางด้านซ้ายอย่างที่ผมบอกไว้นะครับผม เราก็เดินไปหา ซึ่งคุณลินก็จะอยู่ตรงบ้านนะครับผมหน้าบ้าน ไม่รู้ทำไมไม่เข้านะครับ สงสัยแม่ไม่ให้เข้าบ้าน เอาล่ะเราก็ส่ง quest ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าเราคุยกับคุณลินเนี่ย คุณลินก็จะให้ใบ quest มาว่าให้ไปทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านดีๆก็จะเข้าใจเลยนะครับ โดยไม่ต้องดูคลิปผมเลยก็ได้ ขอเน้นย้ำนะครับ ถ้า อยากเก่งก็ต้องอ่านนะครับ ต้องขยันอ่าน ต้องขยันเข้าใจในความหมายนะครับผม ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมก็เรียนรู้มาเรื่อยๆ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการค้นหาตัวตน สามตัวตนใน map นี้นะครับผม เฮ้ย พูดเหมือน Identity เลย ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้นะครับว่าบุคคลสามท่านนี้มีใครบ้างนะครับผม หนึ่งเลยก็คือ Young Girl นะครับ สองก็คือ Young Boy แล้วก็สามก็คือ Old Man นะครับ ซึ่ง Young Girl เนี่ยกับ Young Boy เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้ายของ map นะครับ ก็คือนี่ครับ จูริ จูริก็คือ Young Girl นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ Young Boy นะครับผม อยู่ทางด้านซ้ายหมดเลย ส่วน Old Man เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับ ชื่อวิโอลานะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเดินไป ให้ให้ดูเลยนะครับผม ซึ่งคุณลินจะให้มาหาสามคนนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องคุยนะครับ แล้วก็ถ้าคุยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ใบ quest มานะครับ ทั้งสามใบ แล้วเราก็ส่งที่คุณลินนะครับผม quest นี้ part นี้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็แค่เดินคุยเสียเวลาไปงั้นเอง เมื่อไปคุยกับคุณลินเสร็จแล้วนะครับ คุณลินก็จะให้เราไปหาวิโอลานะครับ เพื่อ เพื่อที่จะให้วิโอลาทำ quest นะครับ ซึ่งวิโอลาเนี่ยเขาอยากจะดื่มเบียร์มากเลย เขาก็จะให้เราไปหาเบียร์นะครับ ซึ่งเบียร์เนี่ยมันก็ ต้องเอาไปแลกนะครับ ก็คือเราก็ต้องตีเห็ดนะครับ แล้วเห็ดมันก็จะ drop เห็ดมา ใช่ เห็ดมันก็จะต้อง drop เห็ด แล้วเราก็เอาเห็ดไปแลกนะครับ เป็น special beer นะครับผม แล้วก็ส่งมอบให้วิโอลา แต่ตอนนี้ครับเรามาสนใจบุคคลที่อยู่ใน map นี้ก่อนนะครับ ชื่อว่า โอ โอเชิร์ตมั้ง ซึ่งโอเชิร์ตเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะมี quest หนึ่งที่ต้องให้ไปหาบุคคลลึกลับใน map นี้นะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ ก็คือคนนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นบุคคลลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ใน map แล้วมันก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงนั้นทำไมนะครับ อยู่ตั้งไกล ทำไมมันไม่อยู่ใกล้ๆกันนะครับผม จะได้ทำ quest ง่ายๆ เอาละเมื่อผมนี่ก็คือ Special Mushroom Beer นะครับ ที่วิโอลาอยากได้นะครับผม เราก็ส่งมอบให้วิโอลาเพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่หามาสิบอันนะครับผม เอาละเมื่อเราทำ quest เกี่ยวกับคุลินเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมี quest ที่สี่นะครับ ซึ่งคุลินเนี่ยก็จะไปให้เราให้เราไปหาเนี่ย บุคคลใน map ทะเลนะครับผม Island Beach เนี่ย ซึ่งผมก็จะ warp ไปที่ไซแมนนะครับ เพราะว่ามันใกล้ๆ ซึ่งบุคคลท่านนี้เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวานะครับ เป็นผู้หญิงนักเวทสีเขียวนะครับผม เอาล่ะผมก็จะเดินไปหาชะนีท่านนี้นะครับ เรียกชะนีเลยเหรอ เราก็จะเดินไปหาผู้หญิงท่านนี้นะครับผม อ่า เจอแล้วนะครับ ซึ่งผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขาก็จะต้องการของมากมายเลย แล้วแต่ละชิ้นเนี่ยแพงมากๆด้วย หายากโคตรๆ ไม่รู้จะหาอะไรไปเยอะแยะเราก็คุยกับเธอนะครับ เธอก็จะให้เราหาเนี่ยวูป้าโลป้าสเกลครับผม แล้วก็หนึ่ง core dust นะครับ ซึ่ง core dust เนี่ยมันก็จะแลกมาจาก เอ่อ red core ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องเอา red core ไปแลกนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายครับ ซึ่ง red core เนี่ยเราก็ต้องแลกจากบุคคลอีกด้านอีกท่านหนึ่งครับ ซึ่งเขาจะอยู่ทางด้านขวาของบุคคลท่านนี้นะครับ อ่า เราก็เดินไป นี่นะครับ เราก็ทำรายการแรกเลยนะครับ ว่าเราต้องเราจะเราจะต้องการแลกอะไรนะครับผมซึ่งผมมี red core นะครับ เราก็แลกห้า red core นะครับ ซึ่งจะได้สิ่งนี้นะครับผม เมื่อสะสมมาห้าอันเนี่ย เราก็จะได้ core dust นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังงงๆอยู่ว่า เพราะเพราะไม่เคยทำมานานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทบทวนความจำก่อน อ่า มันก็จะด่าผมนะครับ เขาต้องการอะไรทำไมไม่หาไม่มาหาให้เขา อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาเอาล่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อ่า เรามาเข้าเรื่องในการแลกเลย อ่ะ เราก็แลกไป แลกให้ครบห้าอัน แลกให้ red core มันหมดนะครับ เราก็จะได้ไอเทมอันนี้มานะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยเนี่ยมันก็คือปะการังนะครับ อ่า เราก็เทศไป แล้วก็แลกไปเรื่อยๆ แลกให้ครบห้าอันนะครับผม กดผิดอีกเอ้ย สี่อันเอง อ่ะ อันสุดท้ายแล้ว โอ้ย กดผิดอีก ไอโฟน ห้า จอมันเล็กนะครับ ต้องทำใจหน่อย เอาล่ะ ในเมื่อเราได้มาห้าอันแล้วนะครับผม เราก็แลกอย่างสุดท้ายคือแลกเป็น core dust นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ core dust มาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยากแลกเนี่ย เราก็ไปซื้อจาก Black Trader ได้หมดเลยนะครับ ซึ่ง Black Trader เนี่ย มีหมดทุกอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ หลังจากเราแลกเสร็จแล้วเนี่ย ฮีก็จะมอบหนังสือมาให้เรานะครับผมซึ่งเขาก็จะให้เราไปทำอะไรต่อมีอะไรก็ตามมาดูได้เลยนะครับ แล้วก็คุยเสร็จเสร็จปุ๊บ เขาก็จะให้ไปหาคุลินต่อนะครับ ซึ่งมันก็ใกล้จะจบ quest แล้วนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปเลยนะครับผม เพื่อรวดเร็วต่อการชม เราก็วาร์ปไปหาคุรินนะครับผมแล้วก็คุรินเนี่ยก็จะมี quest บางอย่างให้เป็นอย่างสุดท้ายนะครับ เอาล่ะเดินไปเลยเดินไปหาคุริน ซึ่งคุรินนะครับก็จะให้เราไปที่ Lighthouse Dungeon นะครับซึ่งจะให้ไปคุยกับแท่นที่เราจะต้องวาร์ปนะครับ ซึ่ง quest นี้ก็ง่ายๆก็แค่เดินไปที่ Lighthouse Dungeon นะครับผมแต่ผมจะใช้ในการวาร์ปอย่างเดียวนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการเพื่อให้รวดเร็วต่อการทำ quest นะครับผมก็จะใช้วาร์ปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวจะงงกันว่าไป Lighthouse Dungeon ไปยังไงเดี๋ยวผมจะเดินไปดีกว่า เอาง่ายๆนะครับผม เอาล่ะผมก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ทำอะไรเนี่ย เอาล่ะเราก็มาอีก map หนึ่งเลยครับซึ่ง map ทะเลเนี่ยมันจะมีสอง map นะครับที่เชื่อมติดกันอันนี้ก็คือ map Lighthouse Dungeon นะครับผมอีก map หนึ่งก็คือจะ อ้าวเราจะมาถึง Lighthouse แล้วนะครับผมซึ่ง Lighthouse ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับผม อ่าเราก็เข้ามา Lighthouse Dungeon ที่หนึ่งแล้วนะครับผมชั้นหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาต้องมาคุยกับแท่นนะครับซึ่งก็ขั้นตอนก็ง่ายๆมากเลยนะครับเราก็คุยกับมันอย่างเดียว เอาล่ะเราก็เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ มันก็จะให้เราไปหาคุณลินนะครับซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำ quest แล้วนะครับผม เราก็ไปกันเลยนะครับผม ซึ่งผมจะใช้ในการวาร์ปเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ เปลืองใบวาร์ปมากเลยเนี่ย quest เนี้ย ใครที่ประหยัดเงินนะครับก็ ใช้เดินเอาดีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะมาหาคุณลินกันซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผม ซึ่งถ้า quest นี้เนี่ยผมพูดไม่รู้เรื่องผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ผม สิ่งผมไม่ได้จบนิเทศมาผมเรียนวิศวกรรมนะครับผมผมทำมากกว่าพูดนะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ผมก็จะพยายามปรับปรุงนะครับ เอาละเข้าเรื่องกันเลยเราก็จะมาหาคุณลินแล้วซึ่งเราก็ต้องคุยกับคุณลินนะครับผม quest เดิมเลย เอาละคุณลินก็จะให้สิ่งล้ำค่ามาอันหนึ่ง แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้อง ส่ง quest ให้คุณลินก่อนนะครับ ซึ่งคุณลินก็จะต้องการ item ที่ผมบอกครับ เมื่อส่ง quest แล้วเนี่ยเราก็จะได้ item อันนี้มานะครับ ซึ่งต้องเก็บ ซึ่งถ้าเราทิ้งนะครับผมเราก็จะต้องเริ่มทำ quest ใหม่หมดเลยนะครับ ซึ่งเราไม่ควรทิ้งนะครับ ผมเก็บไว้ใน item ที่ไหนก็ได้ในกระเป๋าเรานะครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชม